นะครับ
สวัสดีนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น PVP กันกับเซิร์ฟผมเองนะครับ แล้วก็มีแขกรับเชิญมากับใครเอ่ย
มิสเตอร์อาร์ทีวีครับ
แต่ชื่อเล่นชื่อว่ากล้องนะครับเย่ๆเราจะ
ไปเลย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 
เล่นของไอ้ฟุกก็ชื่อเฮียไอ้อ้วนนะครับ
มาฆ่า ทอง
มาเริ่มกัน นับหนึ่งสองสามแล้วเริ่มนะ
นะ เดี๋ยวดิ แน่ใจนะ ยังไม่กินแอปเปิลอะไรก่อน ดาบนี้มันแรงนะ
เออ
ตอนตอนที่กูฟาดมึงยังตายเลยอะ
หมาน้อย
หนึ่ง
เดี๋ยวดิ
โอ้ยทำไมหมามันช่างน่ารักจัง
สอง
หมาเฮียไม่เคยน่ารักขนาดนี้
สาม
เดี๋ยวดิ
มาก่อนเลย
หนึ่ง สอง
หมาหมา
แป๊บ
เอาเลย
ขอชีวิตหน่อยหมา
หนึ่งอ้วน มาเริ่มเลย ปัก
เฮ้ยนั่นมันวัวโอ้ขอบใจหมาน้อยที่พามาหาวัว
ติดไฟแล้ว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 
ทำเหี้ยอะไรเลยโอ้ยวัวอ้วน
โอ้ยติดไฟติดไฟ
ไปฆ่าหมาให้มาฆ่ามันแล้วหมาน้อย
ไอ้เหี้ยไม่ไม่ไม่
เฮ้ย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 โอ้แกะเย็ดเก้โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
my god
โคตรยุ่งเลย
กากชิบหายเลยไอ้พวกนั้นแม่งฆ่ากันกากชิบหายโอ้ยกูเผลอฟาดหมาเย็ดแค่
โอ้ยฟาดคนบอก
กูฆ่าหมาด้วย stick หมาต้องตายด้วย stick กูฆ่าสามตัวเลยด้วย stick อะ
เดี๋ยวอย่าฆ่ากูไอ้เหี้ย
เย็ดแค่ลูกหมากูเก็บลูกหมาดีกว่า
อีดอกกูจะฆ่ามึง โอ๊ยแป๊บนึงอย่าเพิ่งฆ่ากู
ที่มึงจะไปมึงไปไหนกลับเข้าสนามรบมา
แดกแม่งเลยยำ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 
ไปไหน
ยำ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 
มานี่
เฮ้ยแป๊บนึงขอลาวา
มันเข้าคอ
ผู้จ่าผู้จ่า
ทำไม
โอ้ย
ทำไมทำไม
โอ้ยเชี่ยเชี่ยแล้ววะไอ้กี้กอยโดนกูแล้วโดนกูแล้ววิ่งหนีวิ่งหนีนี่นี่
ตายแน่ตายแน่ ตายแน่ไม่มีดะไอ้ไม่มีไอ้ขวานหรอ
ไอ้ข้องตายแน่มึง
ทำไมกูเข้าเซิร์ฟไม่ได้
โดด ตีตีตีโดดตีโอ้ยโอ้ย stun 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 ไม่เป็นไร
ทำไมกูเข้าเซิร์ฟแก
เดี๋ยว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 แดกก่อน
ไม่ได้ งั้นกูนั่งดูอนิเมะรอ
เฮ้ยไอ้กายไอ้กายพูดอะไรไม่เข้าท่า
ไม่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 อย่าฆ่าฉันนะไม่งั้นก็จะเสียพุยมึง
ไม่อนิเมะกูหายไปตั้งสองสามเรื่องแล้ว
เดี๋ยวดู
เฮ้ยลาโบชิบหายกาย
กลับไปเอาลาวาแป๊บนึง
กูก็กลับกลับไปเอาลาวาแล้วก็เผาไอ้อ้วนที่เป็น
กลับไปดูอนิเมะแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวไอ้นี่แน่โอ้ยหยุดเยอะหลบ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 
เล่นเวอร์ชั่นกากกันอยู่นะครับ
อุ้ย อุ้ยไปไม่เป็นไร
วันนี้เราก็จะมาเล่นเวอร์ชั่นกากๆกันนะครับใช่ไหมเพื่อน
ไม่ได้ติด เพื่อนพ้อง
เอ้ามึงไม่ใช่เพื่อนกูได้ไปละ
กูดาวเฉย
มามาฆ่าต่อเลยอ้วนดอจะบีบนมวัวของแกเลย
นมวัวพองไปนี้เหรอ
งั้นเดี๋ยวคุณรีวิวมินิเคียวหัวควาย
นี่เนี่ย
เอาทำไม
โอ๊ยโอ๊ยติดแล้ว
ทำไมมึงไม่รีวิวเซิร์ฟวะเออ
ไอ้ไก่ไอ้กองไม่ชอบแต่
เดี๋ยวมึงก็รีวิวเซิร์ฟเลย
มึงกลับเข้าไปในนั้นมึงกลับเข้าไป กลับเข้าไปไอ้หัวด้วยโอ้ย
ไอ้กล้องแม่งใช้ texture เดียวกับกูเชื่อเชื่อปะ อยู่เชื่อปะเชื่อปะ
กูได้แรงบันดาลใจจากไม่พี่พี่เว็บด้วยมึงตาย
บอกเขาด้วยมึงชอบพี่เว็บมากแค่ไหน
ก็กูเป็นแฟนคลับเขากูได้แรงบันดาลใจมาจากพี่เว็บนี่แหละ
แล้วทำไมไม่ตุ๋ยเขาเลยอ่ะ
พ่อ
กูไม่เห็นแล้ว โอ้
ชิฟาดไม่โดนอยู่ไกลแล้ว เดี๋ยว เฮ้ยไม่ได้แดกกูหรอก
ไหนนี่จะมีสัก
จะว่าไปลาวากูหายไปไหนเอาอยู่นู่น
ไม่มีครับไม่มีไอ้เหี้ย
โอ้ยเชี่ยวิ่งฝ่าไปเลย
ไอ้เหี้ยกูหิวโคตรๆเลยไม่มีถ่านไม่มีเตาเผาแล้วกูจะทำเหี้ยอะไรแดกเนี่ย
จุ๊บจุ๊บจุ๊บหลบหลัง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 ควายเข้าลาวาตัวเองจุ๊บอุ้ยอาจักเข้าแล้ว
ไปแค่ขวานมา โอ้ตรงนั้นมีบ่อน้ำเราไปพักพิงตรงนั้นดีกว่า
หายหัวไปไหนแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย
บ่อน้ำบ้านแม่มึงอ่ะ แล้วก็บ่อน้ำด้วย
โอ้ตอนนี้
เราไปถึงจริงแน่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยไฟเหรอ
อ่าตอนนี้กูหาเฮียอะไรแดกดีกว่า
ทำไมกล้องแม่งดูเหมือนกระตุกกระตุกยังไงไม่รู้แม่งแม่งเดินเหมือนวาร์ปเลย
มันก็เหมือนกันไอ้อ้วน
สักพอ
ถ้ามึงสู้กับกูกูชนะมึงแน่อ้วน
นี่เนี่ย ดูแม่งพูด อือพูดทำไม
ชนะชนะแง่แง่ ชนะชัวร์
อือฟาดหัว
ไม่ต้องพูดชนะชัวร์โอ้ย
โอ๊ยโอ๊ยกระเด็น
โอ้ย
มึงกากกว่ากูเป็นสามเท่าเลยแหละ
มึง เฮ้ยกินตับมึงเลยไอ้อ้วนมึงกินแอปเปิลทองใช่ไหม เสร็จแล้ว
ก็เขามีสิทธิ์ให้กินมึงไม่กินวะ
เขาไม่ได้กูไม่ได้ห้าม
โอ้อนิเมะมาไม่รู้แหละ ไม่มีฐาน
ไอ้กล้องนอนก่อนนอนก่อน
เออได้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 
นอนละ
ไม่มีฐานให้กูเลย
ไอ้เหี้ยสู้กันแล้วก็หลับ
อ้าวหลับไม่ได้
สู้กันแล้วก็หลับตื่นขึ้นมาฟาดต่อ
อ้าวฟัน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 
ตื่นขึ้นมาฟันต่อ
อันนี้ก็ว่ามันคืออะไรเหล็กปะ
ชุบอุ้ยดีก่อน หนีก่อนหนีก่อน หนีก่อน
ดินเชี่ยอะไรเนี่ย
อุ้ยกูหนีเร็วกว่าไอ้กล้อง
มึงบังไงวะไอ้อ้วน
อะกูไม่บอกวิธีวิ่งวิ่งเร็วใครๆก็น่าจะรู้เล่นมาครับมานานแล้วกูอะ
กูรู้วิธีวิ่งเร็ว
นี่เนี่ย
กล้องมึงควายขนาดนั้นไม่รู้วิธีวิ่งเร็วอีกเหรอ
เออ
มากูเล่นให้กล้อง
ไม่ต้องตาย
ที่โกงไอ้เกียเล่นให้น้อง
กูกากกว่ามึงอ่ะ
ยังมาพูดอีก
กูเล่น มินิเกมกาก
ไอ้เกียลาวาลาวาอ้อย ลาวาน้อยๆของมึงอะลาวาน้อยๆของมึงอะ
ทำทำไมโครเวฟแป๊บ กูเรียกไมโครเวฟ
กล้องเอานี่ไปแดกไข่
เพราะ texture กูแม่งโคตรเหมือนไมโครเวฟเลยว่ะ
เอาชิมาแอบแล้วนี่รอบหลัง
ทำอาหารแดกแล้วก็คืนไป ลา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 
อ๋ออยู่นู่นเหรอ ไอ้กล้องกล้องนอกรอบมันขอปรับนี่ก่อน
ลาลาลา
ฟาดกูดิ
กูหิวแทบตาย
กูไม่ได้ฟาดมึงนะ
อ๋อเหรอ
กูหิวแทบตาย
มา
ไม่มีใครมาให้อาหารกูแดกเลย
โอ้โอ้ อันนี้ต้องเอาเป้าไปเล็ง
หิวแทบตาย
อือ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 
หิวแทบตายตายดีกว่า
เอาเชือก
ตายดีกว่าอีดอกท
อืออือ
ตาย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 
อง
อือ
ตายตาย
โอ้มี
คอมโบคอมโบ
ตาย
อาหารแดกแล้ว เราก็แดกอาหา
อืมอืมอืม
รชิ้นนั้น
ลาวาทำอะไรกูได้ถอยแป๊บ
ยังไม่ลังเล
จุบจุบหลบหลบ
แดกจนอิ่มแล้วก็
นี่ฟาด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 
หาไม้มาเผาดีกว่า
อืออือทำอะไร
เฮ้ยมึงอยู่ตรงไหนกันแน่เนี่ยไอ้อ้วน
ก็อยู่ที่ไงกูกำลังตามมึงอยู่ฟาดไม่เอาเฮ้ยเชี่ยชุดกล้องพังอ่ะ
จริงๆมันชื่อฟุกนะฮะแต่มันอ้วนชิบหายแล้วก็เลย ตั้งชื่อว่า ไอ้อ้วน
มันดีละ
อ้วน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 
เฮ้ยปรับอย่างนี้แม่งดีกว่าเดิมว่ะ
ไม่ต้องยุ่ง เฮ้ยมีแกะกลางทางโอ้ยอยากฆ่า
เอ๊ะ
เฮ้ยชนะเว้ย
มากเลย
เฮ้ยกดออกอ้วน
เย็ดแค่ กูชนะนั่นแหละไอ้สัตว์
แล้วกูเก่งไหม
มาเดี๋ยวกูขอเล่นเครื่องมึงมั่ง
เก่ง
ไม่ต้องเลยกาย
ก็กูเข้าไม่ได้
นี่ไงก็เราก็เชื่อมเน็ตที่นี่ดิกูได้
แล้วกายเอออ้วนต่อไปเล่นอะไรสร้างสรรค์หรืออะไร
โอ้ภาพสวยสัตว์เหมือนทีวีกำลังเปิดอยู่เลย
ต่อไปเล่นอะไรอ้วน
คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะครับแล้วก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยเย่
อย่าลืมกดไลค์